ครับมื้อนี้พามากินลาบสุกครับมื้อนี้ บ้านหนองบ่อผู้เดียวครับร้านที่เคยพาไอ้หลอนมากินแหล้วครับ <laughs> บรรยากาศ อากาศหน้าร้านนะครับ แถวริมหนองมะจอกครับ โอ้ขายฮอดข้าวปุ้นนะนี่ มันขายฮอดข้าวปุ้นนะครับมื้อนี้มื้อนี้มานั่งกินผู้เดียวครับมื้อนี้ ข้าวปุ้นน้ำยาลาว ผักสะระแหน่ครับ ส้มตำก็ขาย นี่มากินลาบสุกครับมื้อนี้ กินผู้เดียวเลยครับมื้อนี้บ่ได้ชวนพ่อใหญ่หลอนมาครับมื้อนี้
กินผู้เดียวแข็งๆเลยมันบ่
อืม ครับเพราะว่า รำคาญครับ <laughs> เราขอแต่เงินเทื่อละยี่สิบบาทนี่ขอ ไปถ่ายนำกันยามใดขอแต่เงินผมแต่ว่าเลี้ยงข้าวก็เลี้ยงยังมาขอเงินอีกอยู่ <laughs> ผมก็เลยบ่อยาก <laughs> บ่อยากเอิ้นเลามาปานใด
เอ็นมา เลี้ยงเขาแล้วขอเราอีกต่างหาก
ครับเออแม่นก็สิว่าแฟนคลับว่าผมบ่ดีนำเพิ่นบ่แม่นแหล้ว
ดูพอได้
<coughs> ขอดูบ่ได้เงินเงินมันหายาก ยังบ่ค่อยมีรายได้รายสอยอยู่ คั่วลาบอือลาบสุกครับ คลิปนั้นคนเบิ่งสี่พันกว่าแล้ว <laughs> คนจังต่างจังหวัด <laughs> เขาเบิ่งทั่วทุกจังหวัดแล้ว <laughs> เบิ่งคลิปนี้คนสิเบิ่งจักคน ใส่พริกลงไปล่ะครับ
เนอะเผ็ดบ่
ใส่เผ็ดเผ็ดครับ
เผ็ดเผ็ดเนาะ
เผ็ดเลย ครับเผ็ดโลดเพราะมันจึงแซ่บ
มาเด้อมาลองชิมร้านนี่ละ
ครับนี่ครับ ครับผม
แซ่บบ่แซ่บก็มาลองชิมเบิ่ง
ครับผม
<laughs> กับกับบ่ท่านได้กล้าว่าแซ่บ อยู่กับผู้กิน
ครับ
แซ่บบ่แซ่บก็ได้เนาะ
ครับผม
ผู้กินว่าบ่แซ่บบ่แซ่บเด้
ครับบางคนก็ว่าผมถ่ายคลิปบ่ดีผมก็ถ่ายได้ส่ำนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
กินว่าแซ่บก็แซ่บ
<laughs> มือใหม่หัดเฮ็ด YouTube มันก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละครับ บางคนว่าผมผมถ่ายคลิปบ่ดีโอ้บ่เป็นตาเบิ่งเท่าช่องอื่น ผมก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละครับสิผมเฮ็ดได้ส่ำใด ครับผมก็ถ่ายได้ส่ำนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ คนมือใหม่หัดเฮ็ดเนาะมันก็คนแต่เฮ็ดมันก็เป็นจั่งซี้แหละครับ มันทันได้ นั่นครับทันได้เก่งปานใด <coughs> การเว้าการจาทันได้คล่องปานใดก็ขออภัยหลายๆครับ โอ้
ตักใส่จานก่อน ตักใส่จานก่อน
ฟังหันว่าสิเก็บมาแล้วผักกระเดายอดผักกระเดาอ่อน
พูดดิ
<laughs> ครับ <laughs> ครับเอาข้าวเหนียวนำเด้อ
ถ่ายบ่
ครับครับนี่ครับ
อ่าข้าวเหนียวกล้องเลยแต่
ครับ ข้าวเหนียว
ผักสะระเนบ่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่จานให้ก็ได้
ครับ ผักสะแหน่ ครับ แต่ว่าต้องเอาจากได้ผักกระเดาก็ได้เอามาเลยวะ บรรยากาศดีครับเช้าเนี่ยลมดีครับ หมู่บ้านนี่ก็ฝนตกน้อยๆ ครับ จัดผักไว้ ซื้อข้าวเหนียวกันครับนั่งกินอยู่นี่ครับ จกข้าวให้ผมอยู่ครับ <laughs> ครับ ผักกระเดาว่าจะไปเก็บ ครับ มาครับมา
เอาไหม
นะขอบคุณหน่อยเออมีต้มมาคุณแม่
นี่
เอาต้มน้ำเนี่ย ครับได้ผักกระเดาอ่อนครับ
เนี่ยหัวยายมือในโทรศัพท์มันเนี่ย
ลูกไปหาอาบน้ำได้แล้วลูกเอ้ย
โอ้มันเล่นโทรศัพท์คนเนี่ย
เฮ็ดให้มันแล้วแค่อัดจักอย่างเลยนะ นั่งที่ทับที่เที่ยวอยู่นี่เลยบ่แล้วเป็นจักอันจักอย่าง อาบน้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดหยังก็จังเลย เพิ่นมาขายของขายของซอยเพิ่นเอาหยังน่ะ เพื่อนนี่ก็บ่ปากจักสิเอาหยัง
โอ้ไม่มี
เอาหยังก็ว่ามาให้ร้านเอาให้
สั่งต้มครับ
กระเป๋าสามกูเดินเลยนะ
ต้มครับ
โอ้ยความเด่นมันบ่แล้วติดจักเที่ย
อ้าวซ่อนซ่อนอยู่ไสคุณแม่
กำลังเอากำลังเอา
โอ้ ครับ
เออเฮ็ดให้กันเด้อ เอาหนึ่งเอาเก้าบาท
นี่คือการเตอร์เฮ็ดเลยเชื่อเลย เด้คือสัตว์มา
บางเที่ยก็ขอหลายเลยบ่ส่วนเรามากหรอน ขอเงินทหารสิบบาทเท่าละร้อยบางเที่ย <laughs> บ่รู้เลยว่า เลยว่าอยากเอาเรามา
วาย บ้านว่ะ
ถ่ายคลิปยามใดขอยามนั้นเรื่อย
เอากับระเบิดใครวะ นะ
อันนั้นเป็นมือ
เล่นกับระเบิดเฉยๆ
บอก
นี่คือเอ อาร์ไม่มีเลย จับแยกแล้วหรอกว่า ไม่ได้คิดเลย
เออมันเฮ็ดคือไสสัตว์ มันเฮ็ดน้ำโทรศัพท์มันมันเฮ็ดน้ำไส ฮะ เออ ยังสิบ่เชื่อคือบ่เรียนนะเขา อย่ามาเฮ็ดแม่ อย่ามาเฮ็ดลูก
เออมีคนมา ตามได้ตาม
แต่ว่าเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดอีซุปมาเดี๋ยวนะ เอาซุปให้
ตามตัว กระบะที่ตรง
มื้อเช้าไปบ้านปลายฝนกลางทุ่งครับร้านปลายฝนกลางทุ่งครับยายน่ะเราบ่อยู่เราไปธนาคารครับ เราบ่ได้เฮ็ด มีแต่ผัวเราอยู่ผมก็เลยมากินพี่ครับ ครับแซ่บครับลาบหมดครับผมคุณผู้ชมครับ แซ่บหลายบ่ได้เอิ้นได้ร้อนมากินนำครับเราขอเงินแต่ยี่สิบบาทโพด ยี่สิบบาทบางเที่ยผมก็บ่ให้เลาดอก <laughs> เลาก็มาถ่ายนำผมก็มี ครับผมก็เว้าว่าผมบ่มีผมก็เว้าผมก็เว้าตั๋วเลาไปก็มี ครับ ครับครับ โดนโดนทีจั่งจั่งสิให้เที่หนึ่ง บ่ได้ให้บ่ได้ให้ซุเรื่อยครับ <laughs> ครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับผม คลิปนี้ต้มก็แซ่บครับ โอ้พื้นต้มก็แซ่บอยู่ครับ มันขมน้อยๆครับ เออใส่พริกผงไปมันเลย ใส่เพิ่มใส่พริกผงเพิ่มครับ บ่เผ็ดปานใดมันบ่แซ่บ ต้องเผ็ดจักหน่อยจั่งแซ่บครับ คลิปนี้ขอลาไปแล้วครับสวัสดีครับ